ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงินเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา มีมติอนุมัติมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้เพิ่มเติม โดยเน้นช่วยเหลือประชาชนรายย่อยและ เอส เอ็ม อี ให้มีสภาพคล่อง เติมเงินและแก้ไขหนี้เดิม ซึ่งในส่วนหนี้ของประชาชนได้มีการคงอัตราผ่อนชำระขั้นต่ำของบัตรเครดิตที่ร้อยละห้าไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และขยายวงเงินสินเชื่อส่วนบุคคลที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อเดือน ให้ได้รับสินเชื่อไม่เกิน สอง เท่าจากเดิม หนึ่งจุดห้า เท่าของรายได้ และไม่จำกัดสถาบันการเงิน จากเดิมต้องไม่เกิน สาม แห่ง มีผลไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัล ขยายเพดานวงเงินสินเชื่อจากไม่เกิน สองหมื่น บาท เป็นไม่เกิน สี่หมื่น บาท และขยายเวลาชำระคืนจาก หก เดือนเป็น สิบสอง เดือนนอกจากนี้ยังได้ผ่อนเกณฑ์ให้สถาบันการเงินช่วยลูกหนี้ โดยคงสถานะจัดชั้นหนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้เกณฑ์การจัดชั้นและการกันสำรองอย่างยืดหยุ่นได้ยาวถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และขยายเวลาการปรับลดอัตราเงินนำส่งกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินเหลือร้อยละ ศูนย์จุดสองสาม จาก ศูนย์จุดสี่หก ต่อปี นานถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อลดต้นทุนของสถาบันการเงินนำเงินที่ลดไปช่วยลูกหนี้นางสาวสุวรรณีเจษฎาศักดิ์ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายนโยบายและกำกับสถาบันการเงินสอง ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.เปิดเผยว่า ธปท.จะให้สถาบันการเงินเน้นปรับโครงสร้างหนี้มากกว่าเลือกให้พักหนี้แบบระยะสั้น เพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยืดเยื้อส่งผลกระทบด้านรายได้ยาวนาน โดยให้การผ่อนชำระสอดรับกับรายได้ปัจจุบัน และเมื่อเศรษฐกิจกลับมาให้ทยอยจ่ายหนี้คืนเป็นขั้นบันได
เราจะผลักดันในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้แบบระยะยาว ซึ่งอันนี้เราคิดว่าจะช่วยทำให้ลูกหนี้มองเห็นภาระหนี้ของตัวเอง แล้วก็วางแผนทางการเงินได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ รวมทั้งจะช่วยลดค่าใช้จ่ายและการบริหารจัดการของสถาบันการเงินได้มาก
ในส่วนของมาตรการช่วยลูกหนี้ เอส เอ็ม อี ได้มีการขยายวงเงินสินเชื่อฟื้นฟู หากเป็นลูกหนี้ใหม่จะได้สินเชื่อไม่เกิน ห้าสิบ ล้านบาท จากเดิมไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาท รวมทุกสถาบันการเงิน ส่วนลูกหนี้เก่าหากวงเงินสินเชื่อเดิมไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท จะได้รับร้อยละสามสิบ ของวงเงินแต่ละสถาบันการเงินเปลี่ยนมาเป็นได้รับร้อยละสามสิบ ของวงเงินแต่ละสถาบันการเงิน หรือได้รับสูงสุดไม่เกิน ห้าสิบ ล้านบาท และปรับลดค่าธรรมเนียมการค้ำประกันให้กับลูกหนี้ที่มีวงเงินเดิมไม่เกิน ห้าสิบ ล้านบาท และได้รับวงเงินใหม่ไม่เกิน สิบห้า ล้านบาท สำหรับสินเชื่อฟื้นฟูสำหรับลูกหนี้ เอส เอ็ม อี ณ วันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา ธปท.อนุมัติสินเชื่อฟื้นฟูไปแล้วรวมทั้งสิ้น เก้าหมื่นสองพันสามร้อยสิบหก ล้านบาท และคาดว่าจะสามารถดำเนินการได้ตามเป้าหมายร่วมระหว่างธปท.กับสถาบันการเงินที่ หนึ่งแสนล้านบาท ได้ก่อนเดือนตุลาคมนี้ โดยสินเชื่อกระจายตัวได้ดี ครอบคลุมลูกหนี้จำนวน สามหมื่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ราย เฉลี่ยรายละ สามล้านหนึ่งแสนบาท ทั้งนี้ธปท.ประเมินว่าภาคธุรกิจยังคงมีความต้องการสินเชื่อฟื้นฟูเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในระยะข้างหน้า โดยธปท.จะให้ความช่วยเหลือไปสู่กลุ่มลูกหนี้ที่เป็นเป้าหมายที่แท้จริงต่อไป เพื่อรักษาสมดุลและเสถียรภาพของระบบสถาบันการเงินโดยรวม กัญญาณัฐ พงษ์ธเนศภาคิน รายงาน